ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สวนศิวะ 12 ที่สนามช้างอารีนานะครับที่บุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวนศิวะด้านหลังของผมก็จะเป็น พระศิวะนะครับซึ่งสวนตรงนี้เรียกว่าสวนศิวะ 12 นะครับซึ่ง 12เนี่ยมาจาก ภาพสลักหินนะครับจำนวนทั้งหมด 12 นะครับ12 ภาพนะครับซึ่งเราจะไปชมกันครั้งที่แล้วนะครับได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมเป็นอย่างดีนะครับที่เข้ามาทั้งติทั้งชมทั้งหลายอย่างนะครับแต่ว่าก็เป็นการนำเสนอสิ่งของดีของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับในมุมที่บางคนอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยเท่าไหร่เราจะไปพากันไปดูนะครับสวนศิวะ 12 ข้างในว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะปิดคลิปนี้ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะไปดูกันในคลิปต่อไปข้างในครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สวนศิวะ 12 นะครับด้านหลังของผมก็จะมองเห็นเป็นปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะครับซึ่งย่อขนาดลงมา3 ใน 4 ส่วนของปราสาทหินพนมรุ้งตัวจริงที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับที่สนามช้างอารีนาหรือว่าตรงสนาม อะไรนะช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับตรงนี้เราก็จะเห็น สวนที่จัดให้มีรูปทรงแปลกประหลาดนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นเหมือนกับ ปริมณฑลเป็นวงกลมนะครับพื้นที่วงกลมขนาดใหญ่แล้วก็มีทรายอยู่โดยรอบนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆดูตั้งแต่น้องที่ pan ไปเมื่อกี้นะครับ pan กล้องไปเห็นเป็นศิวลึงขนาดใหญ่นะครับศิวลึงขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับก็เป็น สวนเป็นที่มาของชื่อสวนศิวะนะครับเพราะว่าศิวลึงอันนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะนะครับเวลาที่ มีปราสาทหินที่เขาสร้างเพื่ออุทิศแก่พระศิวะนะครับในลัทธิไสยวนิกายเนี่ยเขาจะมีสิ่งสำคัญสูงสุดที่อยู่ในปรางประธานก็คือศิวลึงซึ่งเป็นตัวแทนของพระศิวะนะครับและสวนตรงนี้เรียกว่าสวนศิวะ 12 เพราะว่าเขามี แท่งหินนะครับที่พูดถึงเรื่องของความเป็นไปของโลกและจักรวาลกำเนิดของสรรพสิ่งนะครับที่มันเกิดขึ้นมาในโลกนี้เกิดมาได้ยังไงก็เกิดขึ้นมาจากสิ่งเหล่านี้นะครับทั้ง 12 แท่งทั้ง 12 หินสลักเนี่ยนะครับ หินทรายสลักตรงนี้นะครับ 12 แท่งเราจะไล่ดูทีละ1 หินสลักนะครับว่าแต่ละที่เป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวจะไปชมกันที่หลักแรกกันครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาดู ความเป็นไปของโลกนี้นะครับจักรวาลนี้ว่าขับเคลื่อนไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือเรื่องของการ เสพ สังวาสนะครับเรื่องของการสืบต่อเนื่องเผ่าพันธุ์การรักษาประเวณีที่ให้มีลูกหลานเผ่าพันธุ์เกิดเป็นมนุษย์ทุกคนเกิดขึ้นมาและตัวเราเองก็เกิดขึ้นมาจากสิ่งนี้นะครับก็ไม่อยากให้เพื่อนๆดราม่าหรือเกิดอะไรที่แบบเอ้ยรังเกียจจังไร้สาระหรือว่ามองว่าเป็นเรื่องที่มันน่ารังเกียจอะไรนะครับผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆหลักแรกนี้นะครับก็คือชื่อ ของหลักตรงนี้นะครับหลักที่แกะศิลาจารึกนะตรงนี้เป็นหินทรายแท้นะครับแบบแข็งๆเลยนะเพื่อนๆไม่ได้เอาโฟมอะไรมาทำนะครับเป็นหินทรายที่แกะสลักเป็นรูปนูนต่ำขึ้นมานะครับ ตรงนี้เรียกว่าท่าแย้มกลีบบัวบานนะครับแย้มกลีบบัวบานก็จะเป็นท่าที่ เป็นท่าของการเสพสังวาสนะครับการร่วมประเวณีที่มีความ เรียกว่ามีท่าอันแรกแล้วก็มีที่มาที่ไปนะครับว่าถ้าคนทำลักษณะท่าทางวันนี้ไม่กล้าที่จะให้เพื่อนๆดูเต็มเพราะว่าครั้งที่แล้วเคยนำเสนอแล้วนะครับ <laughs> โดนบล็อกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็โดนด่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า โดนแอปพลิเคชันบล็อกอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับอันนี้ก็ ไม่อยากให้เห็นชัดเท่าไหร่ให้เห็นแบบเล็กน้อยนะครับก็เป็นท่าแย้มกลีบบัวบานถ้าเพื่อนๆอยากเห็นว่าท่าแย้มกลีบบัวบานเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปย้อนดูใน คลิปวิดีโอที่เคยลงไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นภาพที่ชัดนะครับอันนี้เขาบอกว่าถ้า มีการเสพสังวาสกันท่านี้นะครับก็จะทำให้มีบุตรเป็น แพทย์รักษาคนนะครับใครที่อยากจะมีลูกเป็นหมอเป็นอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองดูท่านี้นะครับมันโอเคหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็เป็นแค่ความเชื่อนะครับไม่ใช่ว่าคนทำท่านี้แล้วก็จะได้ลูกเป็นหมอเป็นแพทย์อย่างที่คนเขาด่าผมใน แอป <laughs> ในไอโซเชียลนะครับก็ไม่ใช่นะครับก็คือมันเป็นแค่ท่าอันหนึ่งนะครับที่เขานำเสนอออกมาแล้วก็ลองดูกันแล้วกันว่าถ้าทำไปแล้วมันจะมีโอกาสที่จะมีลูกเป็นแพทย์เป็นหมอหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จบคลิปตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูหลักต่อไปนะครับ ครับพบพานสารรักนะครับอันนี้ท่านี้นะครับเรียกว่ากันว่าร่วมกันบรรเลงเพลงรักจากกำเนิดลูกรักเป็นนักดนตรีอันนี้ก็ชื่อว่าท่าพบพานสารรักก็ต่อเนื่องมาจากท่า แย้มกลีบบัวบานก็คล้องจองแย้มกลีบบัวบานพบพานสารรักอันนี้ถ้าใคร เสพสังวาสหรือว่าใช้ท่านี้นะครับก็จะทำให้ ลูกนั้นมี กำเนิดลูกเป็นนักดนตรีนะครับก็ด้านหลังนี้นะครับวันนี้ก็ อาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับก็เป็นภาพแบบ พอเห็นลางๆนะครับ ก็อาจจะปิดอะไรที่ ไม่ค่อยที่จะโชว์ได้นะครับ แล้วก็ปิดเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าอันนี้นะครับก็คือเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกและจักรวาลการกำเนิด มนุษย์ขึ้นมานะเพราะมนุษย์ทุกคนก็มีหลากหลายสาขาอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ละท่ามันก็อาจจะมีเป็นปัจจัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องถือเป็นสาระทั้งหมดนะครับ อันนี้ เรียกว่าถ้าพบพานสารรักถ้ายังไงนะครับ ถ้าการเสพสังวาสท่านี้แล้วก็อาจจะทำให้มีลูกนะครับ ลูกกำเนิดบุตรออกมาเป็นนักดนตรีนะครับ ใครอยากจะมีลูกเป็นนักดนตรีก็ลองดูท่านี้ดูนะครับ <laughs> นะ อันนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปิดอวัยวะอะไรต่างๆ เล็กน้อยนะครับ แต่ก็พอเดาออกนะว่าน่าจะประมาณไหนนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเผื่อจะมีลูกเป็นศิลปินอะไรต่างๆนะครับ คลิปนี้ก็ปิดไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในหลักต่อไป อันนี้เป็นหลักที่2และหลักที่3ต่อไปนะครับ ครับสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูท่าที่3นะครับ ชักบองมองคลึงนะครับ ว่ากันว่าถนอมรักแรกสัมผัสกำเนิดกำหนัดสุดขอบฟ้าสองคนชมชื่นกายาบุตรกำเนิดมาเป็นปฏิมากรนะครับ ชักบองมองคลึงนะครับ ใครที่อยากจะมีลูกเป็นปฏิมากร ช่างปั้นช่างคราฟช่างแกะสลักอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองดูท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือชักบองมองคลึงนะครับ ก็ท่านี้เลยนะครับด้านหลังของผมนี่เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ <laughs> อยากจะให้ลูกเป็นปฏิมากรนะฝันมานานแล้วว่าอยากจะให้ลูกเป็นปฏิมากรเฮ้ย ทำยังไงถึงจะได้ลูกเป็นปฏิมากรก็ลองดูท่านี้นะครับ ก็คือท่าเสพสังวาสอันนี้ท่านี้นะครับ ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเชื่อไว้ ก็รู้ไว้ใช่ว่าเนาะก็คือทำไม่ทำไม่รู้นะครับ เชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้ก็ฝากไว้ให้คิดเฉยๆนะครับ ก็เอาเป็นว่ามีแนวทางในการปฏิบัติ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็ลองดูนะครับ ใครอยากได้ลูกเป็นปฏิมากรปฏิมาการนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ชักบองมองคลึง เป็นหลักที่3นะครับ เราจะไปดูหลักที่4ต่อไปต่อจากชักบองมองคลึงแล้วจะเป็นลูกเป็นปฏิมากรแล้วต่อไปลูกจะเป็นอะไรนะครับ เราไปดูกันต่อไปครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูหลักที่4นะครับของแหล่งจุดกำเนิดโลกและจักรวาลในสวนศิวะที่สวนศิวะ 12 นะครับท่าที่ผ่านมานะครับ ชักบองมองคลึงหลักที่4นี้เรียกว่าท่านี้นะครับเรียกว่ารัดรึงรันจวนนะครับ ว่ากันว่าเสพสมเยี่ยงนี้กำเนิดบุตรีเป็นนักกีฬานะครับ เสพสมเยี่ยงนี้นะครับก็คือ <laughs> ด้านหลังเนี่ยถ้าเสพสมเยี่ยงนี้นะครับ ก็จะกำเนิดบุตรีเป็นนักกีฬานะครับ ใครอยากจะมีลูกมีหลานเป็นนักกีฬานะครับ ก็ท่านี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ ลองดูนะครับ เผื่อว่าจะได้ลูกหลานเป็นนักกีฬา เพราะว่าทุกวันนี้นะถ้าลูกหลานเป็นนักกีฬานี่เช่นนักฟุตบอลเนี่ยถ้าแบบ เก่งๆนะครับ ก็ตัวเด่นๆตัวดังๆเลยนะครับ ก็ คือรวยเลยนะครับ อันนี้ก็ใครที่อยากจะมีลูกเป็นนักกีฬาเนี่ยก็ สนใจได้นะครับ ท่านี้นะครับ เรียกว่าท่ารัดรึงรันจวนนะครับ ก็ให้ได้ดูบางส่วนคราวที่แล้วผมมาทำคลิปไว้นะครับ ก็คือให้ดูหมดเลยนะครับ แต่รอบนี้เราจะให้ดูบางส่วน เราจะ อะไรนะ เรียกว่ามาเบลอบางส่วนนะครับ ให้เห็นเฉพาะบางส่วน แต่เพื่อนๆน่าจะจินตนาการออกว่า ถ้าเราจะรัดรึงรันจวนเนี่ยเราน่าจะประมาณไหน <laughs> นะครับ อันนี้คือหลักที่ 5 นะครับ รัดรึงรันจวนนะครับ ใครอยากมีลูกเป็นนักกีฬาก็ต้องทำแบบนี้นะครับ เราจะไปดูหลักที่ 6 ต่อไปว่านอกจากรัดรึงรันจวนแล้วเราจะ ไป หลักที่ 6 เนี่ยเขาจะเรียกว่าท่าอะไรนะครับ เราไปดูกันครับ ครับ สวัสดีครับสำหรับเมื่อกี้พูดผิดไปนะครับ อันนี้เป็นหลักที่ 5 ใช่ไหมหลักที่ 5 นะครับ เมื่อกี้นะครับ รัดรึงรันจวนท่านั้นเรียกว่าท่ารัดรึงรันจวนท่าที่ 4 นะครับท่านี้ท่าที่ 5 นะครับ รัดรึงรันจวนเสร็จแล้วก็ไม่พลาดที่จะชมสวนนวลปรางนะครับ ว่ากันว่าเล้าโลมไม่มีเล้าโลมไม่สิ้นสุดกำเนิดบุตรเป็นนักการเมืองนะครับ ชมสวนนวลปราง เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่นะครับที่อยากจะมีลูกหลานเป็นนักการเมืองนะครับ มาเล่นการเมืองไม่ว่าจะเป็นการเมือง ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาติระดับไหนแล้วแต่อยากมีลูกเป็นนักการเมืองนะครับ ก็ท่านี้นะครับ ชมสวนนวลปราง ลองมาชมสวนนวลปรางดูนะครับ ว่าแต่ละ ท่านี้นะครับก็ใครที่อยากจะมีลูกเป็นนักการเมืองเนาะก็ต้องลองดูนะครับว่าชมสวนนวลปรางเพราะว่าอันนี้ตำราเขาว่าไว้นะครับ แต่ว่าตำราอะไรยังไง จะถูกต้องหรือไม่อะไรอย่ามาด่าผมนะครับ เพราะว่ามีคนหลายคนชอบมาด่าผมว่าผมคิดเอาเองเออเองนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันมีตำราเขาอยู่นะครับ แต่ว่าจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับใครนะครับ มันเกี่ยวกับความใช้วิจารณญาณมีสมองมีสติปัญญาเราก็ต้องคิดเอานะครับว่าอะไรแต่ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับเพื่อความบันเทิงเพื่ออย่างนั้นอย่างนี้มีหลักการรู้ไว้ใช่ว่าเนาะแต่วันนี้ก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูเป็นเหมือนกับว่าให้นำเสนอในแง่มุมหรือว่าส่วนที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ใครอยากมีลูกเป็นนักการเมืองนะครับ ก็ชมสวนเมืองนวลปรางอันนี้นะท่านี้ช่วยได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อันนี้คือหลักที่ 6 นะครับ ชมสวนนวลปรางเราไปดูหลักที่ 7 นะครับ แผ่นสลักที่ 7 ว่านอกจากจะชมสวนนวลปรางแล้วจะมีท่าอะไรต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาชม การหมุนเวียนไปของโลกและจักรวาลตามแนวความคิดคติของ สวนศิวะ 12 นะครับ ว่าการ ที่เราจะมีลูกหรือว่าเสพสังวาสในท่าต่างๆ นั้นจะมีลูกเป็นอะไรบ้าง อันนี้หลักที่ 6 นะครับ ตรงนั้นชมสวนนวลปรางหลักที่ 5 พูดผิดไปหมดเลยสับสนไปหมด หลักที่ 5 นะครับ ชมสวนนวลปรางมาถึงหลักที่ 6 อันนี้ก็คือ เจ้ากวางเหลียวหลังนะครับเจ้ากวางเหลียวหลังเขาบอกว่ากันว่าเสพสมสุดถ้ำกำเนิดบุตรผิวคล้ำเป็นนักรบ นะครับถ้าใครอยากจะมีลูกเป็นนักรบเป็นทหารเป็นกองกำลังอะไรต่างๆก็เนี่ยนะครับก็ใช้ท่านี้เลยนะครับก็คือท่ากวางเหลียวหลังนะครับอยากจะมีลูกเป็นทหาร <laughs> เป็นนักรบอะไรต่างๆนะครับกำเนิดบุตรผิวคล้ำเป็นนักรบนะครับก็ลองท่านี้ไปใช้นะครับใครที่อยากจะมีลูกเป็นนักรบเป็นทหารเป็น ที่ใช้งานเกี่ยวกับการกำลังกองกำลังรักษาความ เรียบร้อยนะครับดูแลเรื่องความสงบอธิปไตยของชาตินักรบก็ต้องท่ากวางเหลียวหลังอันนี้ได้เลยครับอันนี้คือหลักที่6นะครับเราจะไปดูหลักที่7กันต่อไปว่านอกจากกวางเหลียวหลังแล้วเนี่ยเราจะไปดูหลักที่7ลุ้นกันว่าจะเป็นท่าอะไรครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาดูหลักที่7นะครับหลักที่7ตรงนี้ก็จะเป็นท่าอีกท่าหนึ่งนะครับต่อจากหลักที่6นะหลักที่6ก็คือท่าเจ้ากวางเหลียวหลังนะครับมาดูหลักนี้ก็คือแหวกฟ้าผ่าปัตภีเขาบอกว่ากันว่าโอ้โลมดั่งเช่นนี้กำเนิดบุตรีเป็นนางรำนะครับเพราะนั้นใครที่จะมีลูกเป็นนางรำเป็นคน แดนเซอร์อะไรอย่างนี้นะครับก็นางรำสวยงามนาฏศิลป์นะครับก็ ท่านี้นะครับก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับก็คือท่าแหวกฟ้าผ่าปัตภีนะครับอันนี้ท่านี้เลยนะครับวันนี้ให้เพื่อนๆเห็นทั้งหมดไม่ได้แบบต้องให้เห็นนิดๆเพราะว่าเคยลงครั้งที่แล้วนะครับโดนบล็อกหมดเลยทุกช่องทาง <laughs> นะครับอันนี้ก็ลงให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าแต่ว่ามองเห็นไกลๆก็น่าจะรู้แหละว่าถ้าแหวกฟ้าปัตภี แหวกฟ้าผ่าปัตภีตัวนี้นะครับน่าจะทำประมาณไหนยังไงนะครับใครอยากจะมีลูกเป็นนักฟ้อนนักนาฏศิลป์แดนเซอร์อะไรเนี่ยนะครับ ถ้า แหวกฟ้าปัตภีน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับนี่คือหลักที่7แล้วเนาะแหวกฟ้าปัตภีเสร็จแล้วเราจะไปดูหลักที่8ต่อไปว่า ต่อจาก ท่าแหวกฟ้าผ่าปัตภีแล้วจะเป็นท่าอะไรครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับต่อจาก หลักที่7นะครับก็คือแหวกฟ้าผ่าปัตภีมาสู่หลักที่8อันนี้เรียกว่ากระหายศิลป์กลิ่นกามานะครับกระหายศิลป์กลิ่นกามาว่ากันว่าบุตรีก็ได้บุตรชายก็ดีสามีรักหลง อันนี้ใครอยากจะมี เป็นเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงมีลูกออกมาเป็นชายเป็นหญิงนะคนเขาก็รักคนเขาหลงไหลคนเขาแบบว่ามีความเมตตาเอ็นดูนะครับเพราะว่าเป็นเมตตามหานิยมนะครับใครที่อยากจะมีลูกออกมาแล้วเป็นที่รักใคร่เอ็นดูคนอุปถัมภ์คนเห็นแล้วเขารักเลยนะครับก็ต้องท่านี้นะครับกระหายศิลป์กินกามาในหลักที่8ของเรานะครับก็คือกระหายศิลป์กินกามาอันนี้ผมบังเอาไว้เดี๋ยวกลัวว่าเพื่อนๆจะเห็นอะไรแต่เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วล่ะนะว่าถ้าจะเสพท่ากระหายศิลป์กลิ่นกามาเนี่ยเราจะทำท่าประมาณไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็ไม่กล้าให้ดูทั้งหมดนะก็เดี๋ยวกลัวโดนบล็อกอีกนะครับอันนี้ก็คือท่ากระหายศิลป์กลิ่นกามาถ้าใครทำท่านี้แล้วนะครับก็ มีโอกาสนะครับไม่ได้ยืนยันไม่ได้การันตีนะมีโอกาสที่จะได้ลูกเป็น อย่างครับดูก่อน มีคนรักคนหลงเมตตามหานิยมนะครับนี่ผมก็อยากได้มีคนเมตตามหานิยมเหมือนกันน่าจะทำท่านี้เหมือนกันนะครับอันนี้ท่าหลักที่8นะครับกระหายศีลกลิ่นกามาต่อจากกระหายศีลกลิ่นกามาไปหาหลักที่9จะเป็นอะไรต่อไปเดี๋ยวลุ้นในหลักที่9กันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ หลักนี้เป็นหลักที่9นะครับต่อจากหลักที่8หลักที่8ก็เรียกว่าท่ากระหายศีลกลิ่นกามามาที่หลัก9นะครับก็คล้องจองกันเลยนะครับ ท่าไถนาพาชื่นจิตนะครับท่านี้เขาบอกว่ากันว่าเสพลึกอย่างถึงเป็นพิเศษกำเนิดบุตรเป็นเกษตรกร นะครับไถนาพาชื่นจิตนะครับไถนาพาชื่นจิตอันนี้เขาบอกว่า ท่านี้นะครับจะกำเนิดลูกเป็นเกษตรกรนะครับเป็นชาวไร่ชาวสวนคนที่ผลิตอาหารให้กับโลกนี้นะครับก็คือเกษตรกรเพราะนั้นเกษตรกรทุกวันนี้ไม่ใช่อาชีพที่ยากจนนะครับใครที่เป็นเกษตรกรทุกวันนี้คือคนรวยเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีลูกเป็นเกษตรกรมีเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินนะครับแล้วก็ผลิตอาหารให้กับผู้คนนะทำผลไม้ทำธัญพืชธัญญาหารอาหารของโลกนี้นะครับก็คือเกษตรกรเนาะก็คือท่าไถนาพาชื่นจิตท่านี้ก็จะแบบ สูงๆนิดนึงนะครับก็จะเห็น มีการสลับหัวกลับหัวกลับหางอะไรอยู่นะครับเหมือนกับการไถนานะครับเพื่อนๆก็ดูจากภาพที่ผมเห็นไม่กล้าที่จะให้เพื่อนๆดูทั้งหมดนะครับบังไว้นิดหนึ่งผมยืนบังไว้ แต่ว่าเพื่อนๆก็คงจะเห็นแหละว่ามันน่าจะประมาณไหนนะครับหัวหางอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ลองดูนะครับใครอยากมีลูกเป็นเกษตรกรอยากจะมีลูกเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินเป็นเกษตรกรเสียสวนทุเรียนเสียสวนผลไม้เสีย อะไรก็แล้วแต่นะครับก็นี่เลยนะครับ ไถนาพาชื่นจิตนะครับก็ท่านี้ช่วยได้นะครับอันนี้คือหลักที่9นะครับ <laughs> หลักที่9ไถนาพาชื่นจิตเราจะไปลุ้นกันในหลักที่10นะครับหลังจากที่ไถนาพาชื่นจิตแล้วหลักที่10จะเรียกว่าท่าอะไรครับ ครับสวัสดีครับท่าน หลักนี้นะครับเรียกว่าเป็นหลักที่10แล้วนะครับเพราะว่าหลักที่แล้วเนี่ยเป็นหลักที่9หลักที่9เขาพูดถึงเรื่องของการท่านะครับท่าของการเสพสังวาสก็คือไถนาพาชื่นจิตมาสู่หลักที่10นะครับก็คือ รวมชีวิตเราสองนะครับไถนาพาชื่นจิตมาถึงหลักที่10ก็คือรวมชีวิตเราสองว่ากันว่านั่งแท่นแสนซึ้งสุดกำเนิดบุตรเป็นวิศวกรนะครับอันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือถ้าหากว่าใครอยากจะมีลูกหลานเป็นวิศวกรนะครับก็ท่านี้นะครับท่าของการเสพสังวาสท่าของการ กำเนิดโลกและจักรวาลอันนี้นะครับเราเลือกใช้ท่าอันนี้ได้นะครับถ้าหากว่าอยากจะมีลูกเป็นวิศวะนะครับอยากจะเรียนวิศวะอยากจบวิศวะทำงานเป็นวิศวกรอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่หลายๆคนใฝ่ฝันเพราะฉะนั้นใครที่อยากให้ลูกเป็นวิศวกรเหมือนตัวเองหรือว่าเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันแล้วก็อยากให้ลูกเป็นด้วยลูกชอบด้วยก็อันนี้เลยนะครับทำออกมาแบบนี้นะครับลูกจะมีโอกาสที่จะได้เป็นวิศวกรด้วยท่านี้นะครับท่ารวมชีวิตเราสองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ลูกเป็นวิศวะนะครับ โอเคนะครับใครอยากจะได้ลูกเป็นวิศวะก็รวมชีวิตเราสองท่านี้เลยนะครับท่าที่อยู่ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับถ้าให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็พอที่จะจินตนาการท่าแล้วก็ลองดูนะครับว่าเราจะมีลูกเป็นวิศวกรจริงหรือไม่อย่างไรนะครับหลักที่10แล้วต่อไปเราไปลุ้นหลักที่11ว่าหลังจากที่รวมชีวิตเราสองแล้วนะครับหลักที่11จะเรียกว่าท่าอะไรครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้เราจะมาสู่หลักที่11นะครับหลังจากที่เราผ่านหลักที่10ที่ผ่านมานะครับรวมชีวิตเรา2แล้วหลักที่11นะครับเรียกท่านี้ว่าท่าประคองรักพักพิงนะครับท่าประคองรักพักพิงเขาบอกว่ากันว่าแอบอิงสุดดวงจิต ได้บุตรีเป็นนักคิดเจ้าปัญญานะครับ ท่าประคองรักพักพิงท่านี้นะครับก็จะ มีการ แอบอิงสุดดวงจิตนะครับมีบุตรีเป็นนักคิดเจ้าปัญญาใครที่จะมีลูกเป็นนักวิชาการอยากจะเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการต่างๆนะครับเป็นคนที่มีปัญญาเลิศนะครับเป็นคนที่มีสติปัญญา เฉลียวฉลาดนะไหวพริบปฏิภาณอะไรต่างๆนะครับก็ต้องใช้ท่านี้เลยนะครับท่าประคองรักพักพิงนะครับอันนี้ พอที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นนิดนึงนะครับผมบังเอาไว้บางส่วนด้วยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นท่านี้เรียกว่าท่าประคองรักพักพิงเพื่อนๆก็ไปดูนะครับว่าการ ใช้ท่านี้นะครับควรจะมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้าง1 2 3อะไรทำยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นเพียงข้อคิดเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับไม่รับประกันผลการันตีนะครับว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับทำได้ไม่ได้ยังไงจะมาด่าผมก็แล้วกันนะครับเพราะนั้น ท่านี้ก็เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นสันทนาการบันเทิงด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นศาสตร์ด้วยของเขานะครับที่ว่าด้วยคาชูราโฮนะครับที่ทางอินเดียเขาก็มีนะครับเราจำลองมาแค่12อันนี้หลักที่11นะครับที่เรียกท่าว่าประคองรักพักพิงนะครับใครอยากจะได้ลูกเป็นนักคิดเจ้าปัญญามีปัญญามากเป็นนักวิชาการอะไรพวกนี้ก็ท่านี้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับถ้าหลังจากถ้าประคองรักพักพิงหลักที่11นี้แล้วเราจะไปลุ้นหลักที่12หลักสุดท้ายแล้วหลักที่12ต่อไปประคองรักพักพิงเสร็จแล้วหลักที่12จะเรียกว่าท่าอะไรเราไปลุ้นกันครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาดูหลักศิลาที่แกะสลัก การหมุนเวียนจุดกำเนิดของสรรพสิ่งในโลกนี้หลักที่12นะครับหลักที่11นะครับหลักที่11นะครับเรียกว่าท่านั้นเรียกว่า ประคองรักพักพิงนะครับมาถึงหลักที่12หลักสุดท้ายแล้วนะครับในส่วนศิวะ12ก็คือหลักนี้นะครับลืมสรรพสิ่งในโลกานะครับลืมสรรพสิ่งในโลกาเขาบอกว่ากันว่าอยากได้บุตรีเป็นกวีศิลป์ต้องสัมผัสกลิ่นร่วมกายานะครับก็คือถ้าที่เรียกว่าลืมสรรพสิ่งในโลกาเนี่ยก็คือถ้าหากว่าใครก็ตามแต่นะครับที่ เสพสังวาสกันหรือว่าร่วมประเพณีกันในท่านี้นะครับเขาว่ากันว่านะครับจะมีโอกาสที่ลูกหลานนะครับจะได้เป็นกวีนะครับเป็นนักกวีเป็นกวีศิลป์คือนักแต่งกลอนนักแต่งเพลงนักกราบฉันกราบ อะไรนะเรียกว่า ฉันกาบกลอนอะไรต่างๆนะครับโครงฉันกาบกลอน เป็นกวีเป็นนักแต่งหนังสือแต่งนวนิยายร้อยแก้วร้อยกรองต่างๆนะครับรวมถึงการแต่งเพลงการ ทำเป็นเรียกว่าเป็นศูนย์รวมของกวีศิลป์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือถ้า ลืมสรรพสิ่งในโลกาท่านี้นะครับใครที่อยากจะมีลูกหลานเป็น กวีศิลป์นะครับก็ทำท่านี้นะครับก็เป็นที่ น่าสนใจอีกท่าหนึ่งนะครับที่ เรารู้ไว้ใช่ว่าเนาะแล้วก็ ลองดูก็ได้นะครับแต่ว่า <laughs> ไม่การันตีนะครับไม่รับรองผลนะครับเพราะว่าบางคนบอกว่าคุณ งมงายหรือเปล่าชวนมาดูอะไรไร้สาระบางคนก็ด่าผมมาเสียหายบางทีด่าถึงพ่อแม่บรรพบุรุษนะครับแต่ว่าผมก็อยากจะนำเสนอว่ามันมีแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปรังเกียจนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจไปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราอย่าปากว่าตาขยิบนะครับเพราะว่าเราก็เกิดมาจากสิ่งนี้แล้วก็ส่วนศิวะ12ซึ่งพระศิวะเนี่ยถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดสรรพสิ่งนะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านก็คือศิวลึงนะครับก็เป็นเจ้าของโลกนี้นะครับเจ้าโลกก็คือเจ้าของสิ่งที่ประทานสรรพชีวิตให้เกิดขึ้นมาในโลกนี้แม้แต่เราเองก็เกิดขึ้นมาจาก ท่าเหล่านี้เหมือนกันนะครับจากกิจกรรม เหล่านี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าตั้งข้อรังเกียจนะครับท่านี้จึงเรียกว่าท่าลืมสรรพสิ่งในโลกานะครับใครอยากจะมีบุตร ธิดานะครับเป็นลูกหลานเป็นกวีศิลป์นะครับก็ ท่านี้ก็น่าสนใจนะครับที่จะลองเอาไปใช้ดูหรือว่าเอาไว้ศึกษาดูก็ได้นะครับใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรหรือว่าใครอาจจะลองดูก็ไม่เสียหายอะไรก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่เสียหายนะครับวันนี้เรามาครบกันทั้งหมดนะครับ12ท่า12หลักด้วยกันไม่ว่าจะเป็น หลักตั้งแต่หลักแรกนะครับตั้งแต่แย้มกลีบบัวบานนะครับผมจำ สารรักอะไรไม่รู้นะ <laughs> ไล่มาจำไม่ได้นะครับก็คือตั้งแต่แย้มกลีบบัวบานมาจนถึงหลักที่12นะก็คือลืมสรรพสิ่งในโลกาที่เรียกว่าสวนศิวะ12นะครับเพราะว่ามันจะมี ศิวลึงอยู่ตรงกลางนะครับศิวลึงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะนะครับอยู่ตรงกลางของสวนนี้นะครับแล้วก็จะมีลานปริมณฑลที่อยู่โดยรอบนะครับก็จะเป็นลานทรายเนาะแล้วก็จะปลูกหญ้าเขียวชอุ่มรอบนะครับเป็นปริมณฑลเป็นรูปของวงกลมนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มี ทั้งหมดนะครับ12 หลักการแกะสลักหินทรายนะครับเป็นรูปของการเสพสังวาสการร่วมประเวณีระหว่างชายหญิงนะครับว่าเป็นที่มาของการหมุนเวียนจุดกำเนิดของสรรพสิ่งโดยเฉพาะสรรพชีวิตโดยเฉพาะชีวิตของมนุษย์เนี่ยทุกคนก็เกิดมาจากกิจกรรมดังต่อไปนี้แล้วก็ ให้เป็น ทริคเป็นแท็กติกไว้นิดหนึ่งว่าแต่ละท่าเนี่ยมันจะมีผลแบบไหนอะไรยังไงซึ่งก็เป็นเพียง การนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับซึ่งมันอาจจะจริงหรือไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็ต้องแยกแยะนะครับคนที่จะด่าอะไรก็ต้องแยกแยะนะครับว่าการนำเสนอข้อเท็จจริงกับเรื่องที่เป็นจริงมันคนละเรื่องกันอันนี้เราก็มาดูเพื่อความสันทนาการด้วยแล้วก็ให้เราคลายในเรื่องของความแบบไปยึดติดรูปแบบเดิมๆว่ามันเป็นเรื่องน่ารังเกียจอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็ มองว่าเราต้องเปิดใจสักนิดหนึ่งว่าเรื่องพวกนี้ก็มันก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่สนใจเพื่อนๆอยากจะไปดู อันนี้เล็กน้อยนะครับที่สนามช้างอารีนาบุรีรัมย์ถือว่าเล็กน้อยถ้าเพื่อนๆอยากจะไปดูต้นตำรับนะครับก็ไปดูที่คาจูราโฮที่อินเดียใต้นะครับอันนั้นแบบว่าทั้งปราสาทนะครับทั้ง บริเวณแถวนั้นนะครับก็มีการสลักเป็นรูปของการเสพสังวาสมากมายนะครับไม่อย่าว่าแต่12นะครับเป็นหมื่นเป็นแสนท่าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกับมนุษย์กับสัตว์กับอะไรต่างๆมันมีมากมายเราก็ต้องเปิดโลกกระทัดให้มันกว้างขึ้นนะครับสำหรับคนที่ตั้งท่าจะด่าจะพิมพ์จะด่าแล้วนะครับก็ หยุดสักนิดหนึ่งหรือว่าอดใจไม่ไหวก็ด่าได้ไม่เป็นไรนะครับก็เอาก็ว่ากันนะครับวันนี้พามาชม สวนศิวะ 12 นะครับมาดูท่ากำเนิดของสรรพสิ่งในโลกนี้นะครับสรรพชีวิตในโลกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปเต็มๆในวันนี้นะครับไม่รู้ว่ากี่นาทีนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้กับบรรยากาศสวยๆนะครับของสวนศิวะ 12 ด้วยและด้านหลังของผมก็จะเป็นปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะครับซึ่งจำลองให้เล็กลงนะครับจาก ย่อส่วน3ใน4ของขนาดเท่าจริงนะครับก็เกือบขนาดเท่าจริงเลยอีกส่วนเดียวเท่านั้นเองนะครับย่อลงมา3ใน4ส่วนอยู่ข้างหลังผมสวยงามมากๆเลยนะครับใครสนใจอยากจะมาเที่ยวชมไม่ว่าจะเป็นสวนศิวะ 12 หรือว่าปราสาทหินพนมรุ้งจำลองตรงนี้นะครับก็มาสนใจก็มาเที่ยวชมกันได้ส่วนมากแล้วก็จะมาดูบอลอยู่แล้วนะครับที่สนามช้างอารีนาหรือว่าจะไปชมอาการแข่งรถนะครับที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับก็เป็นปกติอยู่แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่สวนศิวะ 12 แล้วก็ปราสาทหินพนมรุ้งจำลองตรงนี้ด้วยก็เป็น อีกหนึ่งมุมเล็กๆที่ทรงคุณค่าและก็มีความหมายมากๆยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราแล้วก็มาดูสิ่งสวยงามแล้วก็ทรงคุณค่าเหล่านี้นะครับฝากไว้กับเพื่อนนะครับวันนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ